ครับสวัสดีทุกคน
ก็กราบสวัสดีทุกคนนะครับผมวันนี้ก็มาพบกับผมอีกเช่นเคย วันนี้ก็มาอยู่กับเกม Free Fire นะ และวันนี้ก็เป็นอีกวันที่ผมจะมาไต่แรงให้ทุกคนดูนะสำหรับวันนี้เราก็ไต่แรงโซโล่อีกเช่นเคยนะทุกคน ผมว่าไต่แรงโซโล่มันบวกง่ายนะทุกคนแต่ว่าข้อเสียของมันก็คือมันบวกน้อยอ่ะไม่เหมือนเล่นดูโอกับทีมนะทุกคนที่ว่ามันมีแต้มชุบอะแล้วก็จะบวกเยอะขึ้นหน่อยประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์ หรือว่า เก้าเปอร์เซ็นต์ อะไรเนี่ย และวันนี้แต้มของเราก็อยู่ที่ เจ็ดพัน นะทุกคนก็ติดไป top ที่ ห้าสิบห้า ของเชิร์ฟนะทุกคนนะ ก็มาดูกันว่าการเดินเกมของผมมันจะเป็นยังไงนะทุกคนนะ ก็ฝากให้ทุกคนกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะครับผม กดแรกก็อย่าลืมกดติดตามนะครับผม ก็ไปดูกันในเกมเลยครับ ก็โอเคนะครับผม การเล่นโซโล่สไตล์ของผมนี่ก็ ก็เราจะลงที่เมืองที่คนลงเยอะๆเนาะผมนะ ก็จะลงที่วงฟ้าหรือไม่ก็จะลงพีคนะทุกคน เพราะว่าเราไปล่าคิวกันในต้นเกมนะทุกคนนะ เฮ้ย ปืนข้างล่าง ปืนทากอนว่ะ ยังไง เราได้ปืนแล้ว ล่วง บายบายจ้า <laughs> ไปลงอะไรข้างหลังอ่ะ ชาวบ้านเขาก็ลงเขาก็เก็บปืนเลย นี่หนูไปลงแล้วก็วิ่งมาเก็บปืน โอ้ อย่างงี้ก็ไม่ทันชาวบ้านเขาดิ <laughs> โอ้ มาทุกคนเราไปหาล่ากันเลย เราได้ทากอน นี่คือปืนแรงที่ผมชอบมากที่สุดนะในตอนนี้ในแพทนี้นะ อ่า เพราะว่ามันยิงโคตรแรงอ่ะ เฮ้ย มีตัวแหละ ล่วง เออ มันยิงโคตรแรงอ่ะทุกคน ผมโคตรชอบเลย ระยะใกล้ยิ่งแรงอ่ะ สามเม็ด สามเม็ดล่วงอ่ะ สามเม็ด เออ ใช่ สามเม็ดล่วง สามเม็ดล่วงอ่ะ ทากอนชาร์จเลย ล่วง บ๊ายบายจ้า เจอปืนนี้เข้าไป โซเนียไม่มีประโยชน์อ่ะ ถ้าโซเนียติดสองเม็ดล่วง <laughs> โอ้ โคตรโกงเลย และตอนนี้ชุบชีวิตก็ใกล้จะหมดเวลาแล้วทุกคน เราได้คิวแล้วเราก็ไปหาแคมป์กันไปเรื่อยๆนะทุกคนนะ นี่ก็คือการเดินเกมโซโล่นะทุกคนนะ อ่ะ เมืองพียังไม่หมดอีกแล้วเนี่ย โอ้ บอกกันยับเลย ไป เดี๋ยวเราไปช้อนกัน เฮ้ย ตรงไหนวะ เฮ้ย ข้างบนเหรอ โอ้ มันน่าจะลงข้างบนน่ะ ยิงกัน ปืนพกยิงกันอ่ะ มา เปิดโดนเช็คก่อน เมื่อเมืองพีคไม่มีคนเราก็หาฟาร์มไปเรื่อยๆนะทุกคนนะ เราอย่าฟาร์มที่ นอกหมอกหรือว่า แถบแถบวงอะ่ะ เราไม่ต้องไปเล่นแถวนั้นนะทุกคนนะ เราไปเล่นกลางวงเลย เพราะว่า พวกแรงแกนเขาชอบเล่น อุ้ยอุ้ยอุ้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยจะล่วงเฮ้ย เอ เค เอส ว่ะโคตรแรงอ่ะ อุ้ยเกือบล่วงเลย โอ้มันหลอยกันอย่างนี้ไม่ได้นะน้อง เดี๋ยวไปชำระแค้นละ ยิงผมเกือบล่วงอ่ะ ถ้าไม่มีเกาะผมตายแล้วเมื่อกี้อ่ะ เดี๋ยวเรามาเอาชิปอัพปืนก่อน อาร์ บี สามไปยิงหัวมันเลย มา ได้ชิป ซื้อเข็มไปด้วย ได้สกาเวลสามแล้วเราไปล่าหัวมันเลย ไอตัวยิงเราเมื่อกี้อ่ะ ไอตัว เอ เค เอส อ่ะ มา เราจะไม่ปล่อยให้นายรอดไป เมื่อเมื่อนายยิงเราเมื่อกี้ ทุย พูดอย่างโง่เลย ขอโทษขออภัยนะที่พูด อ่า ไม่เก่งนะทุกคนนะ อุ้ย ตรงนี้มีคนอีก เฮ้ย ล่วงหนึ่ง ไปไหนอะ ไอ้ ล่วงไปดี ฮะ เฮ้ย เอาปืนพกไปยิงกันอะ มันมีแรงไงน้อง ต้องปืนทาก้อนอย่างพี่เนี่ย ยิงคนละเม็ดเลย ล่วงล่วง เฮ้ย ข้างบนหลังคา นี่ใช่หรือเปล่า ไม่ใช่ว่ะ หลอนไปหมดแล้ว อ่ะ เดี๋ยวไปเก็บอดอปไปขึ้น อ่า ขึ้นพีกันนะทุกคนนะ อ่า ไอตัวดีดไปเอาไอตัวดีดอะขึ้นพีกัน แคมป์กันก่อนนะ เพื่อให้วงบีบอีก วงนะ ถึงจะ ไปหาคิวต่อ แล้วแต่ทุกคนเลยสไตล์ของทุกคน นี่ก็คือสไตล์ของผมนะ ที่สไตล์แรงแกนเขาเรียกว่าสไตล์แรงแกนนะ <laughs> นะ นี่นะเราบีบ เออเราดีดขึ้นมาข้างบนแล้วก็ ใช่ ไม่มีคนว่ะ คิดว่าจะมีตัว เหมือนจะยิงหัวล่วงเลย ใส่แคมป์ข้างบนเนี่ย อ่า เดี๋ยวเราดูวงต่อไปนะทุกคนนะ ว่ามันจะไปที่ไหนนะ เดี๋ยวแคมป์กันก่อน รอดูวงต่อไป เราก็เช็คคนที่แถวแถวพีคเนี่ย เดี๋ยวก็มีคนมา อ่า เราจะเอาคิวฟรีไง มันวิ่งมาเราก็ยิงหัวเลย มีไหม ไม่มี โอ้จับสามไม่มีเลย ท้ายมีอันนึง เก็บไว้ก่อน นี่ไปไหนวะ ไม่มีตัวมาหรอ อืม ข้างล่าง น่าจะหมดแล้วตรงพีกอะ วงต่อไป จบที่ไหน โพซีนกอะ ไป เราลงไปเลยทุกคน ชมแวบ เอือโอ้เลือดลด ถ้าคนมาลอยตอนนี้เราคือจบเลยนะ <laughs> สไนยิงเม็ดเดียวอะแล้วก็ทากอนยิงก็เม็ดเดียวเหมือนกัน เฮ้ย แล้วใครมายิงหลังเราเนี่ย เฮ้ยเกือบตายนั่นน่ะเขามาหลอยเราอะ ดีนะที่ ดีทุย ดีนะที่มาทันอะ อืมไม่งั้นร่วง <laughs> ถ้าโดดมาไปเจออ่ะโอ้คือร่วงเลยเมื่อกี้อ่ะ ไปไหนแล้ว โอ้มายิงเราแล้วก็หนีอ่ะ ดีนะที่เขายิงไม่โดนอ่ะ ไปไหนอยู่นี่เองเหรอ ตาย มายิงเราแล้วก็วิ่งหนีไม่ได้นะน้อง พี่ต้องตาม มายิงใครมายิง มายิงเสือเสืออะไรปะ <laughs> ตั้งใส่ยาให้หน่อย อ่าใส่ยาว่าเป็ดน้อยแล้วกัน เดี๋ยวเราซื้อไอประตูวาร์ปมาด้วย เดี๋ยวจะวาร์ปไปยิงคนนะพวกแรงแกนที่ชอบสายแคมป์อ่านอกหมอก เดี๋ยวไปดักยิงแม่งเลย อ่าคลิปที่ลงไปเมื่อคลิปที่แล้วอ่ะมีน้องคนสองคนนะที่ให้กำลังใจละกันอ่ะ อ่าผมก็โคตรดีใจเลยเพราะว่าน้องให้กำลังใจน้องบอกว่าเฮ้ย มีคนนะ เดี๋ยวเคลียร์ตัวนี้ก่อนนะทุกคนนะแป๊บนึง เรียบร้อยโดนระเบิดไปกิน สามเม็ดอะร่วงเลย ก็มาพูดเรื่องเมื่อกี้นะทุกคนนะก็ น้องเขาบอกว่าสู้ๆนะพี่ถ้าช่องพี่ดังหรือไม่ดังน้องหนูก็จะติดตามพี่ไปตลอดไป โอ้ผมโคตรภูมิใจเลยที่มีอ่าน้องๆที่มาเม้นแบบนี้นะที่ให้กำลังใจกันผมก็ อ่ามีกำลังใจในการทำคลิปนะอ่า ก็ฝากให้ทุกคนติดตามด้วยนะครับผมก็ถ้าถึง หนึ่งพัน ผมก็จะซื้อคอมมาเล่นนะทุกคนนะก็จะอัดคลิปให้ทุกคนดูไปเรื่อยๆนะทุกคนนะ เฮ้ยมีคนเคลียร์คนก่อน จะวิ่งไปไหนจ๊ะไม่ได้ยินเสียงเท้าพี่เหรอน้อง พี่อยู่ข้างหลังไง เข้าหัว เรียบร้อยล่วงไป อุ้ยข้างหน้ามีอีกตัว ตอนที่ทำแสงมาเมื่อกี้ไม่เจอเลยนี่มาอีกแล้วเหรอ ไปเก็บศพไอตัวเมื่อกี้แน่นอน มาอยู่ไหนออกมา พี่จะยิงให้หัวร่วงเลย นี่ไง มายังเหลืออีกข้างหลัง อ่ามีไอตัวล่าเราอะ เดี๋ยวไปยิงหัวไหม อยู่ไหนอะขึ้นมาดิ เอ้า มันตายแล้วนี่ มีตัวยิงมันอะ ตัวไหนยิงมันอะ เดี๋ยวเรายิงโดรนทิ้งก่อนนะทุกคนเผื่อมีตัวจะจับเราได้อะไอ้พวกแรงแกงก็ชอบแบบอยู่ในโดรนนะไม่เจอมันนะ แต่ว่าเราวิ่งอยู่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 ดีๆอ่ะมันไปยิงเราอ่ะเอ้าผมว่ามันมันใส่ไอ้ตัวนั่นมาเครื่องจับโดรนอะไร มองไม่เห็นอ่ะเอออุ้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยแป๊บนึง เฮ้ยมันขึ้นมาตอนไหนอ่ะ เฮ้ยเกือบร่วงเลย มันน่าจะเล็งหัวเล็งหัวไม่โดนอ่ะ หวังว่าทุกคนน่าจะเข้าใจที่ผมพูดไปนะ <laughs> ผมพูดอะไรก็ไม่รู้อันน่ามีตัวอีก เฮ้ย เราเจอสองทางเลยทุกคน สวยแล้ว สวยแล้วทุกคนตอนนี้เราเจอสองทางเลย ไม่รู้จะเอาตัวไหนก่อนอะ เดี๋ยวขอมาเก็บไอวอลก่อนแป๊บนึง ได้ไหมแล้ว ตอนนี้ไอวอลเจ็ดลูกอะ และเอ้า โอ้โหไอตัวข้างหน้า ไม่เห็นนะโอ้โห มาตอนไหนอีก โอ้ตายเลย โอ้ โดนตัวข้างหน้ายิงหัวเฉย ไม่รอดหรอทุกคนไม่ได้แชมป์เลย โอ้โห บอกไปยี่สิบสองอ่ะ ผมไม่เห็นในตัวข้างหน้าโอ้โหมันยิงมาหัวแตกเลย วิ่งไปหากระสุนน่ะ อ่า ก็คลิปนี้ก็จบแค่เพียงเท่านี้นะทุกคนนะก็ผมก็ขึ้นมา เจ็ดพัน หนึ่งร้อย พอดีเลยนะทุกคนนะก็ถือว่า ดีนะ ได้จบไปที่แปดเมื่อกี้อะโดนยิงหัวไปโดนหลอย ก็ไม่เป็นไรก็คลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดติดตามแล้วก็กด ซับสไครบ์ กันด้วยนะครับทุกคนครับก็ รักทุกคนที่ติดตามแล้วก็สนับสนุนผมนะก็อ่าสนับสนุนก็คือติดตามผมนั่นแหละ ถ้าถึง หนึ่งพัน นะผมก็จะซื้อคอมให้ เอ่อซื้อคอมมาเล่นให้ทุกคนดูนะทุกคนนะก็ ฝากอย่าลืมฝากเอออย่าลืมติดตามกันด้วยนะทุกคนนะก็ไปแล้วทุกคน บ๊ายบาย